สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ผมดริศวิริยกุลครับ
ครับ
เรามีข่าวสารสาระจากทั่วทุกมุมโลกมานำเสนอนะครับเช่นทุกวันนะครับ
ครับ
วันนี้ขอเริ่มที่ประเทศออสเตรเลียก่อนนะครับนายมาริษ เสงี่ยมพงศ์นะครับเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์รานะครับให้การต้อนรับนะครับดร.ทรงศีลฟอเรนนะครับประธานโครงการโรงเรียนภาษาไทยวัดพุทธรังสีนะครับพร้อมด้วยหม่อมหลวงอัจจิมาเกิดผลอาจารย์นิเทศนะครับและนางณสุการวัตถุหัวหน้าคณะครูจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นที่ 21 และคณะครูอาสาสมัครนะครับในโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะและรายงานการจัดการเรียนการสอนในปีนี้ นะครับท่ามกลางบรรยากาศอันอบอุ่นที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์ราครับ
ครับสาระที่2นะครับไปที่ประเทศสวีเดนนะครับคุณโจกิ่งเพชรบุญยงทีมงานของรายการนะครับได้พาไปเยี่ยมชมบริษัท Saab Asia Pacific จำกัดนะครับโดยได้รับการต้อนรับอย่างดีจากนายดอนโอเกะเอนสเตดนะครับประธานและ CEO ของบริษัทนำชมแผนกต่างๆของบริษัทนะครับสำหรับบริษัท Saab Asia Pacific จำกัดนะครับเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องบินขับไล่ไอพ่น Saab Gripen นะครับระดับชั้นนำของโลกบริษัทหนึ่งและทางบริษัทได้เปิดสำนักงานที่กรุงเทพมหานครเพื่อเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคอาเซียนด้วยครับ
ครับช่วงต่อไปพบกับคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีนะครับวันนี้นำผู้ชมมาอยู่ที่เมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับและแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับเป็นคนไทยซึ่งอยู่ที่นี่มา 20 กว่าปีแล้วนะครับคือคุณสมพิษฮาร์ตแมนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณสมพิษหรือว่าคุณจิ๋มนะครับแต่ว่าคนที่นี่เรียกพี่จิ๋มว่าพี่ไนท์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับพี่ไนท์อยู่มา 20 กว่าปีแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงพี่เริ่มต้นมาได้ยังไงครับเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว
ก็20กับเริ่มต้นก็ทีแรกก็มาอยู่ก็แต่งงานกับสามี
ครับ
ก็แต่งงานกับสามีเก่าแล้วก็พอนั่นเสร็จก็มีเพื่อนเขาเป็นเจ้าของร้านไทยนะคะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ชวนให้ไปทำที่ร้านเขาก็คือสั่งออเดอร์ของจากเมืองไทยเข้ามาที่สวิต
อันนี้มาถึงปุ๊บนี่ก็ทำงานเลยเหรอฮะไม่ได้มาเป็นแบบอยู่แม่บ้านสบายๆอย่างคนอื่นเขาอ๋อ
ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะ เพราะชีวิตต้อง action ตลอดเลย
<laughs> นะครับอ้าวมาถึงปุ๊บก็ทำงานเลยร้านไทยใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นร้านคือว่าขายพวกผักพวกของแห้งทุกอย่างนะคะ
อืม
แล้วเราก็เป็นคนสั่งของด้วยแล้ว
สมัยนั้นนี่ทำงานในร้านไทยกันเองนี่มันคือมันต้องลงทะเบียนไหมฮะหรือว่าไปทำงานได้เลยง่ายๆสมัยนั้น
ต้องลงค่ะต้องแต่งงานด้วยทำอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็ออกไปแล้วก็ไปเรียนหนังสือค่ะ ไปเรียนที่เบนาดิชค่ะ
อืม ครับเป็นภาษาที่นี่
เรียนภาษาที่นี่ค่ะที่เบนาดิตแล้วก็
ครับอืม อืม
พอเรียนที่เบนาดิตเสร็จแล้วก็ไปทำงานที่ของ Corsair Catering
เกี่ยวกับสายการบินนะครับอ๋อ
ค่ะ ทำอยู่ 5 ปีแล้วก็พอเสร็จตรงนี้ก็ออกแล้วก็มาทำอยู่ที่บริษัทที่โวปีที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะ
อืม คือเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
แหมเป็นคนที่ทำงานหลากหลายมากเลยนะทั้งร้านอาหารสั่งของนะครับทำมาทั้งสาย
ค่ะ
catering และทุกวันนี้มาทำเกี่ยวกับองค์อิเล็กทรอนิกส์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แหมชีวิตพี่จิ๋มน่าสนใจมากเลยก็ลูกๆประสบความสำเร็จหมดแล้วด้วย
ค่ะลูกๆก็โตหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเทปหน้า ขอเชิญคุยกันต่อในเทปหน้ามาคุยกันเรื่องลูกๆบ้างนะครับวันนี้ขอบคุณก่อนครับกับคุณจิ๋มนะครับสมพิศฮันแม่นะครับขอบคุณพี่จิ๋มครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ทรงยกย่อง คนที่เป็นบัณฑิต เพราะว่าคนที่เป็นบัณฑิตนั้น มีประโยชน์ทั้งต่อตัวเองและมีประโยชน์ทั้งต่อคนอื่น ด้วยเหตุดังนั้นในมงคลสูตร 38 ประการ ข้อ 1 และข้อ 2 พระองค์จึงว่าด้วยเรื่องของการไม่คบคนพาลและการสังสรรค์บัณฑิต การไม่คบคนพาลก็คือการอยู่ห่างคนชั่ว อยู่ห่างคนเลว อยู่ห่างคนที่ไม่ดี สังสรรค์บัณฑิตก็คือการคบคนดีมีสติปัญญามีศีลมีธรรม ถ้าเราได้รับคำเตือนจากบัณฑิต ท่านบอกว่าแม้จะเป็นคำเตือนที่ไม่น่าฟัง แม้ฟังดูแล้วจะระคายหู แต่ถ้าบัณฑิตท่านเตือนนักปราชญ์ท่านทักเราก็ต้องฟัง เพราะนักปราชญ์นั้นท่านทำหน้าที่เป็นกระจกส่องให้เราเห็นรอยตำหนิในชีวิตของเราเอง ถ้าเราฟังท่านชีวิตของเราจะดีขึ้น ส่วนใครก็ตามที่ถูกคนพาลสรรเสริญ แม้คนพาลจะสรรเสริญอย่างไรก็ตาม แต่คำพูดของคนพาลนั้น เราไม่ถือกันว่าใช้เป็นประมาณ คือเป็นคำพูดที่ไม่ควรฟัง ดังนั้นเรายอมให้บัณฑิตหรือนักปราชญ์ตำหนิ ดีกว่ายอมฟังคำนินทาของคนพาล เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเสื่อมในชีวิตของเรา
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมก็ยังอยู่กับคุณนนทพันธ์ประทีปศึกษานนท์นะครับกงสุลประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโรมประเทศอิตาลีนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้งค่ะ
วันนี้คงคุยต่อจากเมื่อวันก่อน
ค่ะค่ะ
คือเรื่อง การต่อบัตรประชาชนของคนไทยในประเทศอิตาลี
ค่ะ
ซึ่งจะเริ่มในปีนี้นะครับ
ค่ะเท่าที่ผ่านมาคนถามมาเยอะมากเลยค่ะโทรศัพท์มาถามว่าได้ข่าวว่าที่
ครับ
LA สหรัฐอเมริกา ที่นั่นเขาเริ่มแล้วที่ในยุโรปหรือในประเทศอิตาลีจะเริ่มเมื่อไหร่
ครับ
นะคะก็คงจะเรียนให้ทราบว่าเรานะคะพยายามจะเริ่มให้ได้ภายในปีนี้นะคะ
ครับ
ก็ไม่น่าจะเกินกันยายนนะคะคิดว่าไม่น่าจะเกินคือทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับความพร้อมของหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงมหาดไทยด้วย
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็หนังสือเดินทางนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ที่ ตามกำหนดปีนี้จะเพิ่มอีก16แห่ง
ใช่ค่ะค่ะอิตาลีก็เป็นหนึ่งใน16ค่ะ
ทั่วโลก นะก็มี อิตาลีแล้วก็มีสวิตเซอร์แลนด์ที่กรุงเบิร์นแล้วก็
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
16ผมจำได้ไม่หมด นะครับเพราะว่าครั้งก่อนนี้ก็เคยสัมภาษณ์ท่านอธิบดีกรมการกงสุลทีนี้ถามว่าไอ้รูป
ค่ะค่ะ ค่ะ
การบริการต่อบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยของคนไทยในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่กระทรวงการประเทศจัดหานี้ก็ เป็นแล้วตามสเปคของกระทรวงมหาดไทยทั้งหมด
ถูกต้องค่ะซึ่งในช่วงแรกนี้ทางกระทรวงมหาดไทยก็กรุณานะคะส่งเจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยมาเทรนแล้วก็มาคอยดูความเรียบร้อยให้เราอยู่ช่วงหนึ่งด้วย
ครับ
นะคะซึ่งรูปหน้าตาก็คล้ายๆกับที่ทางเวลา ท่านผู้ชมค่ะเดินทางแวะเข้าไปในสถานทูตก็จะเห็นค่ะไซส์เดียวกันเลยกับที่ทำหนังสือเดินทางแต่ข้อดีอย่างหนึ่งที่แตกต่าง
ครับ ครับ
คือว่า เราจะได้บัตรประชาชนเลย
ครับ
คือพี่น้องมาทำปุ๊บรอรับบัตรประชาชนได้ทันทีนะคะไม่เหมือนตอนหนังสือเดินทางอะค่ะ
ครับ ขั้นตอนนี้กี่นาที
โอ้โหขั้นตอนนี้กี่นาทีล่ะคะ
จับเวลาอย่างทดลองหรือยัง
คิดว่านะอย่างที่ LA เขาใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ทำไม่ได้10 นาที 10 ไป15 นาที
โอ้ โห เราก็อยากจะเราจะพยายามให้ทำค่ะมาตรฐานประมาณนั้น
มาตร ฐานของระบบการบริการในระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็15
ค่ะ
นาที
ค่ะคงต้องอยู่ในมาตรฐานเดียวกันค่ะ15 นาทีค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ
ก็ ทีนี้แต่ว่า บัตรประชาชนที่ต่อในแต่ละประเทศก็จะมีรหัสของประเทศนั้นๆนะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ของอเมริกาที่อย่างลอสแอนเจลิสที่แรกเลยเขาใช้ LAX
ค่ะ
นะนิวยอร์กก็รู้สึกเป็น NY
ถ้าที่โรมนะคะ ROM นะคะ
ROM
ซึ่งในช่วงแรกนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะคะเราเป็นการต่อบัตรประชาชน
ครับ
แต่เราไม่สามารถออกเลข 13 หลักให้สำหรับคนที่ยังไม่มีบัตรประชาชนนะคะคือท่านใดที่เกิดอยู่ในต่างประเทศแล้วยังไม่เคยมีบัตรประชาชนคนไทยเลยสถานทูตไทยเรายังอำนวยความสะดวกตรงจุดนี้ยังไม่ได้นะคะเราแค่อำนวยความสะดวกแค่เรื่องต่อบัตรเท่านั้นเอง
ครับ ครับคือ ครับ คือตามกฎหมายเรายังไม่แก้
เรายังแก้ไม่ได้
ยังไม่ได้แก้ไขคือแก้กฎหมายก็ยังกำหนดไว้ว่าคนที่ทำบัตรประชาชน
ค่ะค่ะ
บัตรประจำตัวประชาชนครั้งแรกต้องทำที่ประเทศไทย
ค่ะ
กระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้กำหนดในการออกเลข13หลักให้
ค่ะค่ะ
แต่หลังจากนั้นถ้าไปอยู่ในต่างประเทศอะไรเงี้ยก็สามเป็นการต่อ นะฮะคือทำสมมติทำวันนี้
ค่ะ
นะครับออกทำบัตรประชาชนในประเทศไทยวันนี้
ค่ะ
นะเกิดเดินทางไปต่างประเทศพรุ่งนี้มะรืนนี้
ค่ะ
แล้วก็เกิดหายไปเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ามีข้อมูลอยู่แล้ว
ได้ ถูกต้อง
ก็สามารถที่จะไปแจ้ง
ไปทำได้แจ้งทำที่นั่น
ให้แจ้งหายแล้วก็ขอทำใหม่ได้
ค่ะก็มีใบแจ้งความในสถานท้องถิ่นนั้นๆสถานีตำรวจในประเทศนั้นๆมาประกอบด้วยค่ะแล้วเราก็ออกบัตรประชาชนให้ได้
ในต่างประเทศ ครับ ครับ ครับแล้วเป็นไงตอนนี้พอออกข่าวแล้ว
นะคะ
มีเสียงแล้วก็มา
ค่ะ โอ้โห
คนโทรมาถามไม่หยุดเลย
หลายค่ะโทรมาถามเยอะมากเราก็เลยว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ใดเป็นผู้โชคดีนะคะเป็นคนแรกที่มาทำบัตรประชาชนให้เราสถานทูตก็คงจะอาจจะมีการ
ครับ
จัดฉลองมอบของอะไรที่ระลึกให้บ้างนะคะสำหรับรายแรกนะคะผู้โชคดีนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วยังไงคอยติดตามข่าวนะคะว่าวันที่จะกำหนดเป็นวันว่าจะเริ่มให้บริการบัตรประชาชนจริงๆเนี่ยเป็นวันไหนนะคะ
ครับ ครับ
เราจะแจ้งให้ทราบทางเว็บไซต์นะคะอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ครับ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาก็คือเรื่องการติดตั้งข้อมูล
ค่ะถูกต้องค่ะค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือ ก็ในช่วงนี้ก็ขอบคุณคุณ นนทพันธ์นะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับท่านผู้ชมครับ
ครับปฏิทินแรกนะครับเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับคุณไพโรจน์ ปักษาสินรายงานภาพพิธีไหว้ครูของโรงเรียนศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งรัฐนิวยอร์กนะครับโดยมีนางสุจิตราปาลีวงศ์ประธานศูนย์นายชัยวัฒน์พุกเจริญและนางสุภดีวุฒราพงศ์วัฒนานะครับคณะครูเข้าร่วมเป็นประธานในงานครับผม
ครับ ประเด็นที่2ไปที่ประเทศเยอรมนีนะครับก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับทางวัดสมเด็จเยอรมนีนะครับพระครูประหลัดไพบูลย์กิจเจ้าอาวาสนะครับก็ประชาสัมพันธ์มาขอเชิญ
ครับ
ร่วมงานบรรพชาสามเณรนะครับที่วัดสมเด็จเยอรมนีนะครับในวันที่ 7 กุมภาพันธ์เวลาตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปครับแล้วก็ก่อนทิ้งท้ายวันนี้ ขอ ขอบคุณนะครับคุณทิตยานะครับอยู่ที่แคชเมียร์นะครับประเทศออสเตรเลียแล้วก็คุณสุ
ครับ
พิเคลินนะครับที่จากเมืองออกแลนด์นิวซีแลนด์นะครับซึ่ง
ครับ ครับ
เป็นแฟนรายการแล้วก็ส่งข่าว การติดตามรับชมมาให้ทางรายการได้ทราบด้วย
ครับผมเช่นกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระน่ารู้หรืออยากจะติชมรายการนะครับส่งมาได้ที่ thaioc1@gmail.com ครับ
ครับพร้อมกันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีและรับชมได้ทาง ช่อง Bangkok TV ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน